ตีบอสก่อน โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเกิดข้างบน
กำ
กำหมัดเลย
เจ๊
กำหมัดเลย
กูกำกระบองทำไมมันบินได้เหรอโอ้โห
ควักธนูแทบไม่ทัน
กูนึกว่าแบบ มังกรแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยตอมกัดตอมกัดโดนตอมกัด
โอ้
ต้องตัดหาง
เชี่ยแม่งมีตบกัน
ตัดหางไหมวะ ตัดหางไหม
เอา ให้มันล่วงก่อน
<laughs>
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
เอาแฟดยิงมัน
ควักตามออกแล้ว
โอ้โห แรง
ครบ
มันตีแรงมาก
เออ
เละ
เชี่ยนี่กูกาดนะเนี่ย
เอาบองตีหัวมันจะสตันไหมวะ
โอ้โหนี่กูกาดนะนี่50เลย
เป้งกูรับเองโอ้ย
ตก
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 เขาตกเขากำลังปีนขึ้นมา
เลย ตกเลยโดนเป่าตก
กูแทงทีหนึ่งแม่งแรงกว่าฟันสามทีอีก
เออ กาดแตก เอ้ยเอ้ยไม่บินแล้วเหรอไม่บินแล้วเหรอ
อืม
เจอกูจิ้มจิ้มเข้าไปกูว่าจิ้มรัวๆแม่งแรงกว่าฟันธรรมดาเยอะเลย
ลอง
เออเออเออ
ตัดหาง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  ตัดหาง
ตูดมัน
ตัด
แทงตูดมัน
เอามันบินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรมันตีป่ะเนี่ย
คนไม่
เอาแฟดยิงมันแฟดยิงมัน
<laughs> วางระเบิดวางระเบิด
ตามกัดตามกัด
Moder เหรอ Moder ไม่คุ้นเลยแฮะตัวนี้
Moder
เป็นคนที่ลงมัดเอาไว้เยอะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเลจีน่าชัด
<laughs> Moder
ๆมันเลจีน่าเพื่อน
โอ้ หลัง หลังขาดหลังขาด
หน้าสั่นเลย
กระโดดตีอืมอืมอืม
ซอสแต่จิวอะกระโดดตี รัวคอมโบ3 จุด
มันวนตามใครวะน่ะ
ตาม
วน
วน
กู
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆก็ได้นะ
นี่แหละ เสียงซาวหนักแน่นจริงว่ะเกมมึง
เล่นว่าตามรับตามไม่ได้หน่อยใครเหลือกูดาว
อีก5 นาที
รับแล้ว
กูอ้าวพร้อมกันด้วย
เออไป
สวย
แล้ว
ตัวนี้ง่ายกว่าบ๊อบอีก
โอ้ ม็อบมันไม่
บ๊อบมันมีพิษ
ม็อบมันดีบัฟไง
ดีครับ
โอ้ย
เมื่อกี้นึกว่าเสียงมังกรไม่ใช่นะ
เฮ้ย
โอ้จุกสิครับไปใต้ท้องครับไม่โดนพ่นแน่นอน
ได้แบบเนกี่เปล่า
เออ
<laughs>
ไม่โดนก็เฮียแล้วโอ้โห
ไอ้พ่นใส่คนเดียวเลยพวกกูอยู่3 คนไม่โดนสักคน
เฮียอะไรวันนี้
ยืนยิง 3 คน
เป็นเลโกลัสกันอยู่
นิวเมตา
ยิงธนูอยู่ด้วยกัน3 คนไม่มีใครโดนสักคน คนวิ่งไปใต้ท้องแม่งโดนเต็ม
โอ้เพลงพอดีกว่าชอบ
ใช้ได้ ได้
เฮ้ยอีกทีเดียว
กูลาช็อต
เออลูกร่วง
ตัวแตก เดี๋ยวไม่ใช่ไอเทมล่วงบั๊กเนี่ย
มอนเดอร์อยู่ที่
นั่นนะหัวอยู่นู่นอ่ะ วิ่งนู่นละ
ประเด็นคือขอ
ดากอนเทียวอ่ะ
งไปไหนวะนี่
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่
ไม่อยากได้ dragon เนี่ยอยากได้ diamond แบบทำดาบ diamond เงี้ยมีไหม
ม้าไอ้ม้า
อยากไปตีไอ้กอบลินเมื่อกี้มากเลย มันโหดกว่าบอสอีกเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไปสัมผัส
จังวะ
ดากอนเทีย
ขอสัมผัสด้วย
เอาไปจับเอาไปทัชหัวไป
โอ้โหอันเบลเลอร์
นี่เอาหัวมัน
น้ำตามังกร
Dragon Slayer
เฮ้ย มันขึ้นข้อความเลยเมื่อกี้อ่านไม่ทัน มันบอกบิงอะไรสักอย่าง
ก็เอาหัวแล้วนั่นแหละมาแขวนเออ skill ทำอะไรได้ไหนดูซิ
ลมจะ
แบบ
ถูกทิศทางตลอดปะเวลาออกเรือ
Always tailwind when sailing เออ นี่มัน skill สำหรับล่องเรือ
skill ล่องเรือ ลมจะเป็นใจให้เราตลอด
เอาว่ะนี่แหละที่ฉันตามหากูเข้าใจแล้วทำไมเขาไม่เอาไม้พายเข้าในเกม
เราใช้ลมแห่งมังกร ลมหายใจมังกรว่ะ
ลมหายใจมังกรในการขับเคลื่อน
เออ ตัวสุดท้ายนี่มันสเกลคิงชัดๆ